ครับก็รับเข้าอีกหนึ่งคันนะครับกับรถแวนอ่านะครับคันนี้ก็มาจากภูเก็ตอ่านะครับหกสี่ศูนย์ อ่านะครับก็ เครื่องเดิม อ่านะครับเป็นเครื่อง สองพันห้า สี่ เจ เอ นะครับนี่นะครับคันนี้ สองพันห้า สี่ เจ เอ อ่านะครับก็เป็นรถแวนอ่านะครับเป็นรถแวนนะครับ สองพันห้า มังกรนะเนี่ยเนาะมันเป็นมันเป็นแวนมังกรเนาะ ก็คือเครื่องเดิมไม่มีเทอร์โบนะครับก็อืดอ่านะครับก็อันนี้พอดีเครื่องเดิมหลับไปคุณน้าเจ้าของรถก็ใส่ สามพันหนึ่ง สี่ เจ จี สอง นะครับอ่า สี่ เจ จี สอง มาอีกแล้วครับท่าน อ่ามีอินตรงอินเตอร์บนเรียบร้อยอ่านะครับแต่รถ อ่ามีการใส่ของแต่งมาค่อนข้างเยอะ โบออฟวาลอ่า เทอร์โบ wastegate แยกอ่านะครับโอ้โหเบียดกันเข้าเข้าไปได้ยังไงนะครับปั๊มคลัตช์จะละลายนะครับนู่นนะครับกระปุกปั๊มคลัตช์นี่ออกอาการละลายแล้วนะครับอ่า ก็เอ่อ รับรถมานะครับก็อันนี้ช่างจะออก test นะครับแล้วก็ดูอาการนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่างรายงานไปให้แต่ที่เห็นนี่เครื่อง เอ่อตอนเช้ามีอาการสตาร์ทยากมากอ่านะครับเอ่อมันก็จะมีระบบแก้ไขปรับปรุงนะครับอ่าคันนี้ยังไงเดี๋ยวช่างเสนอราคาไปทางไลน์แต่เท่าที่เห็นเบื้องต้นระบบน้ำรอบๆเครื่องยนต์พร้อมหม้อนงหม้อน้ำอะไรพวกนี้นะครับไปไม่ไหวแล้วนะครับแต่เดี๋ยวจะดูเรื่องอาการเครื่องนะครับเพราะว่า เครื่อง Swirl สี่ เจ จี สอง เนี่ยระบบฝาสูบจะชอบมีปัญหาอ่านะนะครับคือจะชอบน้ำดันนะครับบางทีก็ฝามันจะร้าวจมูกอะไรพวกนี้นะครับอ่าแล้วก็ฝาแตกอ่านะครับอ่าประกงประเก็นข้ามนะครับเครื่องตัวนี้เพราะว่ากำลังอัดสูงนะครับระบบเครื่อง swirl ลูกสูบเขาจะมีกำลังอัดที่สูงนะครับ กำลังแรงม้าแรงบิดรอบต้นๆดีนะครับแต่ถ้าเราจะแช่ยาวๆก็ต้องดูพวกอัตราทดเกียร์เฟืองท้ายอันนี้เดี๋ยวช่างจะดูว่าใส่เกียร์อะไรมาเฟืองท้ายอะไรนะครับแล้วก็เครื่องเนี่ย เอ่อเรายังจะใช้ระบบ swirl เดิมหรือเราจะแก้ระบบเป็นระบบ direct นะครับสามารถทำได้นะครับยังไงเดี๋ยวช่างออกไป test รถแล้วก็รายงานคุณน้าเจ้าของรถนะครับเป็นขั้นตอนนะครับว่ารถคันนี้จะต้องซ่อมบำรุงอ่านะครับอ่าแล้วก็ปรับแต่งอะไรบ้างอ่านะครับโอเคก็ขอบคุณมากอ่านะครับก็อ่ามีรอส่งรถอยู่อีกหนึ่งคันนะครับ ที เอฟ อาร์ เกาะเทอร์โบอ่านะครับแล้วก็ไปล้างอีกสองคันนะครับโอเคขอบคุณมากครับทุกท่านที่ติดตามนะครับยังไงเดี๋ยวช่าง เสนอการซ่อมบำรุงไปทางไลน์นะครับเดี๋ยวช่างจะออกไปวิ่ง test นะครับอันนี้ก็เอาให้ดูระบบห้องเครื่อง อันนี้ที่สตาร์ทแช่ไว้นะเพราะว่าตอนเช้าสตาร์ทยากนะครับลากแบตหมดนี่เป็นลูกๆเลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ